โอ้นักร้องพ่อลูกอ่อนนักร้องพ่อลูกอ่อน
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ลูกชายลูกชาย
ลูกชาย นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ
จะนับเลย
หล่อเหมือนพ่อเห็นไหมหล่อเหมือนพ่อ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะให้มีมาใหม่เป็นล้านล้านล้านเลยเอาอีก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 
ขอบคุณครับ ลูกชายครับลูกชาย
ค่ะ นักร้องพ่อลูกอ่อนนักร้องพ่อลูกอ่อน
<laughs> นักร้องลูกอ่อน
ค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะ
ค่ะ นี่
พี่น้องครับ
ค่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวครับ
มาทั้งภรรยามาทั้งลูกมาทั้งครอบครัวเลย
คนหลังที่อยู่กับผมนี้ชื่อเด็กชายทักษิณชาวนาครับพี่น้อง
<laughs> เออ
ผมจะสู้ถึงลูกถึงหลานของผมถ้าชั่วโมงนี้ผมตายไปหรือไม่ชนะลูกหลานผมสู้ต่อครับพี่น้อง
โอเค
เสียงอาจจะไม่ค่อยดีครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวก็ต้องไปจังหวัดระยองไปทัวร์อีก เมื่อตอนเย็นก็ไปแก่งกระจานมา เหลืองเถือกครับพี่น้อง แม่รีสอร์ทมันเจอเหลืองครับเปิดบลูเน่ากระจาย ผมก็เปิดไฟเปิดน้ำทิ้งแม่มาเลย
เออ <laughs> ทำไมไม่เปิดใส่หน้ามาเลย
<laughs> ครับพี่น้องแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เสียงจะแหบจะแห้งแต่ผมใช้เสียงกับพี่น้องหน้าเวทีตรงนี้ ส่วนตีน เอาไปใช้ที่พรรคประชาธิปัตย์สุเทพเทือกสุบรรณและพันธมิตรเท่านั้น
โอเค
วันนี้ภูมิใจครับพี่น้อง
ค่ะ
ที่พี่น้องประชาชนมากันเยอะๆแบบนี้
ค่ะ
มีคนถามผมว่าเราจะชนะไหม ผมบอกง่ายๆนิดเดียวถ้ามาเยอะๆแบบนี้ขี้เกียจจะแบกชัยชนะกลับบ้านครับพี่น้อง
ชนะแน่นอน
ส่งเสียงชัยโรโห่ร้อง ว่านี่คือผู้ชนะอยู่นี่ ผู้ชนะอยู่นี่ สู้หรือไม่สู้พี่น้อง สู้หรือไม่สู้พี่น้อง
โต
สวัสดีครับ
ครับ
ปรบมือดัง